สำหรับผู้ที่อยู่ในระหว่างการกักตัวอยู่บ้านแยกจากผู้อื่น นอกจากการดูแลตนเองอย่างเคร่งครัดแล้ว ที่อยู่อาศัยที่ใช้กักตัวก็จำเป็นจะต้องมีลักษณะที่เหมาะสมสำหรับการกักตัวได้อย่างปลอดภัย ซึ่งควรมีลักษณะดังนี้ 1. ผู้กักตัวต้องอาศัยอยู่ตามลำพังในที่พัก หรือมีห้องส่วนตัวแยกเฉพาะ 2. มีผู้จัดหาอาหารและของใช้จำเป็นให้ได้ โดยผู้กักตัวไม่ต้องออกไปหานอกบ้านด้วยตนเอง 3. ผู้อยู่อาศัยร่วมกันในที่พัก สามารถปฏิบัติตามคำแนะนำเรื่องสุขอนามัยและการกักตัวได้ 4. สามารถติดต่อกับโรงพยาบาลได้และเดินทางมาโรงพยาบาลได้โดยสะดวกกรณีมีอาการหรือมีเหตุฉุกเฉิน หากสามารถจัดสถานที่พักสำหรับการกักตัวได้ตามที่กล่าวมา ก็จะช่วยให้การกักตัวมีความปลอดภัยสูง และไม่แพร่เชื้อโควิด-19 สู่ผู้อื่นค่ะ